ฮะ ไปไหน เอา <laughs> เพิ่นบอกให้ย่างไว้ๆสั้นโอ้ยช่วง Smile Life Thailand ค่ะ2-3 ปีที่แล้วเนี่ย อยู่ต่างประเทศ <laughs> ตอนนี้มาอยู่ไทยแลนด์ไทยแลนด์แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เตี๋ยตอนนี้มา ปะ หาก่อนหา เขาเอื้ออะไรอย่างดักหนูเตี๋ย เบิงว่ามันสิได้กันบ่จ้ะแต่เบิงเด้อมื้อนี้เดี๋ยว มาหาหมอง ดักมันไว้ก่อน แล้วตอนแลงๆมื้ออื่นเรา จะดูกันว่าจะได้กี่ตัวค่ะ ครั้งแรกในชีวิตคือกันได้อมาเที่ยวม่วน <laughs> ม่วนซื่อๆอันนี้ก็เป็นปลาเขาโอ้ น้ำมาจากพูนทางบนอะ ภูเขา อันนี้เขา พี่เม็ดมันรีบเหรอเนี่ย อืมห้อยเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วมันเกิดไหม ห้อยเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วมันเกิดไหมแล้วมันหยัง ที่เพิ่นมาเกี่ยวเอากับที่อยังนี้แล้วเนาะ ไก่ก็บ่มีแล้วอยู่บ้านก็ได้ อันนี้อย่างน่ะหนองน้ำ แถวไหน เอา ตรงไหนล่ะพี่ โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ย อันนี้เพิ่นค่ะปลูกอ้อยกันจ้ะ สวนอ้อย โอ้ยก็บ่ถนัดบ่หยังดอก ก็ลองเบิ่ง วิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนา ว่ามันเป็นจะใด สู้ทุกอย่าง พี่อันนี้มันหยัง เนี่ย เอา ก็บ่เคยหาจักที ก็ ลองตามผู้ใหญ่ปลาสายซิ่งก่อน ผู้ใหญ่ปลาสายซิ่ง แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้สักกี่ตัว
บอกนี่อัน
มีปลาอ้อย ของผู้ใดเนี่ย ของผู้ใดของเพื่อนไอ้นี่ดิ
ของลุงเดช
อ๋อ วิวสวยมากเลยค่ะดูท้องฟ้านะคะทุกคน ไปไหนดูตรงที่มันเป็นรูแต่
บอกทำทาง
ไหนดูวิธีสิคะ เช้าที่หนึ่งดูซิว่าจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่า แปะตำแหน่งไว้จ้ะ อันนี้นะคือจุดที่หนึ่ง เบื้องท้องฟ้าจ้ะข้างบน ภูเขา ข้างโน้นไปจะเป็นบ้านหมู่บ้านป่าคายอยู่บนเขา อันนี้ อันที่สอง ลองดูกันค่ะ ผลสำเร็จจะเจอไหม <laughs> วิวอย่างสวยเลยจ้า พี่บ่เอาอันนี้ไปให้ไก่แต่ เข่านะ โอ้ยรู้มันเยอะอยู่เด้นะ โอ้ย โอ้นี่เด้ โอ้ยบรรยากาศ บ้านเฮาก็งามคักได้อล่ะบรรยากาศบ้านเฮาพุ่นน่ะ
ไปกันนะฝั่งที่ ถือมีดไปเห็น
แล้วเรามาลุ้นกันค่ะว่าเราจะเก็บแต้มกันได้บ่
ต้องได้กี่
ได้กี่แต้ม <laughs> ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะคะ อู้เข่าที่เกี่ยวกับยังมันขึ้นมาใหม่หรือว่างไงพี่
ลูกเขาลูกเขา
ลูกเข่าเหรอมันขึ้นที่หลัง
มันเมียมาเมื่อแรงเป็นมือเมียมา เป็นเมียมาเป็นมือเมื่อแรง
มาอย่าง
มายาม
มายามยังมาคืนเตี๋ย มาจับเขียดแต่ พี่มีบ่ อันที่รู้แตกๆนี่มันบ่ เขียดอ่ะ โอ้เยอะแยะมากเลยค่ะทุกคน โอ้คือหลายแท้ ตัวจะเยอะเหมือนรู้บ่ โอ้ยสะออนอันวิวเด้อปุ่นนะ แต่สะออนตะวิวเมืองนอกกันแต่อยากหัวลายมาบ้านเขาก็ยังงามคักค่ะ <laughs> บ้านเฮาวิวงามแสงอย่างนี้ท้องฟ้าก็สวยสวย
วิวครับวิวครับ
เดี๋ยวค่ำๆเขาก็จะได้เบิ่งอีกว่าเขาจะเก็บแต้มได้เยอะบ่ ตอนนี้อ่อยก่อนอ่อยก่อนอ่อยก่อน อ่อยนวลนางน้องนางก่อน โอ้ยอ้อยอ้อยหวานป่ะเนี่ยพี่
อ้อยพวกนี้มันแข็ง
ฮะ
อ้อยพวกนี้มันแข็ง
อ้อยแข็งอ้อยที่เขาส่งโรงงานใช่ไหม
เออ
เบิ้งค่ะเบิ้งหูโอ้หูใหญ่ท่านเนี่ย ปุ๊ เปิ้อันนั้นจากเที่ยดอก กับมวนดีเลยล่ะเนาะ ในบ้านเขาอ่ะปุ่น ที่เพิ่นหากบหาเขียดที่เคยเห็น ยามเพิ่นไล่สดกันตอนนั้น เพิ่นก็เก็บในนี่ได้ล่ะกบอีหยังอะเนาะ ก็มีเนาะ ม้วนม้วนเห็นเพิ่น เบิ่งใน YouTube ร้อนมาก สัญลักษณ์อันนี้สี่จ้ะ หม่องที่สี่ว่ะ หนึ่งสองสามสี่
เอามาอันนี้
อันนึง อ่ะ
เป็นทาง
โอ้ย กลับบ้านจ้าพอดีโรงงานหยุดเร็วก็เลยได้กลับบ้านเร็วก็เลยมาเพชรบูรณ์กัน มาหา ลองเบิง มาที่น้าพี่ใหญ่ปลาสายซิ่ง <laughs> พามาเบิงหนู แล้วเราจะเก็บแต้มกัน ว่าได้กี่ตัว ตอนแรง เดี๋ยวตอนแรงที่ ได้สวนให้เบิ้งอีกเด้อจ้ะ ว่าเขาสิได้แต้ม สิได้จักตัว จะได้เฮกันหรือเปล่า อ่ะ แผนก
เนี่ยใช้อาวุธ
อาวุธ <laughs> เฮ็ดหยังบ่เป็น พี่ใหญ่ป่าสายซิ่ง โอ้ยฮ้อน โอ้ภูเขาก็เขียวดีด้วยนะอากาศดี ลมวือวืออยู่ค่ะตอนนี้ ลมดีมากอากาศดีละ แต่ก็อบอ้าวแน่ฮอ
นั่นแหละ
<laughs> เซฟตี้
มันค่อย จอยไว้
โควิด <laughs> จะได้จอยๆสั่น <laughs> เสียงกระซิบว่านั่นละจะได้จอยๆได้ผอม
ผม
เอาละ สิบ่มีแหง อันนี้อะไร 4 5 6ทำสัญลักษณ์ไว้จ้า เดี๋ยวตอนกลางคืน มาตอนกลางคืนแต่พี่ ตอนเย็นๆ จะมาเบิง
ประมาณเย็นประมาณทุ่มนึง
จะได้รู้
ว่า
<laughs> เอายัง อีกเหรอ แต่ว่ารู้มันเยอะมากเลยนะ รู้เยอะมากมากมาก จ้าแล้วงั้นก็แค่นี้แล้วจ้ะเดี๋ยวก็มาเบิ่งอีกทีนึงว่า ตอนเย็นเขาจะเก็บเต็มได้เยอะหรือเปล่า